คุณผู้ชมที่ใช้มอเตอร์เวย์มุ่งหน้าพัทยาสอบถามมาว่าผ่านแถวแถวศรีราชาบริเวณกิโลเมตร เก้าสิบสาม เห็นมีพื้นที่ว่างซ้ายขวาขนาดใหญ่มากๆตรงนี้เขาเตรียมการไว้สร้างอะไรคำตอบคือบริเวณนี้คือพื้นที่ก่อสร้างศูนย์บริการทางหลวงศรีราชาซึ่งจะเป็นที่พักริมทางขนาดใหญ่ที่สุดของมอเตอร์เวย์ในบ้านเรานะคะฝั่งทิศทางไปพัทยา หกสิบสอง ไร่ทิศทางไปชลบุรี ห้าสิบเก้า ไร่ค่ะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมที่ผ่านไปแถวแถวบางละมุงก็ถามมาเหมือนกันว่าเห็นมีที่ว่างซ้ายขวาแบบนี้เหมือนกันเช่นกันนะคะตรงนี้ก็เตรียมการไว้สร้างที่พักริมทางขนาดกลางนั่นคือสถานที่บริการทางหลวงบางละมุงค่ะพื้นที่ซ้ายขวาฝั่งละ สามสิบเก้า ไร่นะคะถามว่าจะก่อสร้างกันเมื่อไหร่เขาจะเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเปิดให้บริการบางส่วนจากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดให้บริการเต็มรูปแบบเลยค่ะรับรองว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ